สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านทุกคนนะครับมื้อนี้บ่าวศักดิ์มักม่วนสิพามาเฮ็ดต้มจืดแบบบ้านๆแบบ อ่าบ่ต้องอิหยังมากมายนะครับนะครับ นี่ก็เป็นรากผักชี นะครับบ่ต้องไปตำบ่ต้องอิหยังให้มันเปลี่ยนโคกยาก ทุบ ทุบไปเลยนี่นะครับ แล้วก็กระเทียมทุบทุบทุบนี่ กระเทียมทุบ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  นี่ ทุบทุบ อ่าต่อไปก็จะเป็นนี่ครับ อ่าจะเป็น พริกไทยเม็ดนะครับ ไทยเม็ดก็ทุบไปเลยไม่ต้องไปตำยากไม่ละเอียดกัน ได้คือกันนะครับ ต่อไปก็จะเอาไปใส่หม้อ นะครับ ไปใส่หม้อมา หม้อเขาก็เดือดละ ชุบชุบชุบนี่ ใส่หม้อลงไปนะครับบ่ต้องอย่างมากมาย จากนั้นก็ นี่ พอน้ำเดือดๆครับรอให้น้ำเดือดนะครับ ถึงจะใส่หมู นี่ใส่หมูลงไปเลย อืม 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 โอ้โอ้ นี่เสร็จนะครับ ต่อไปก็จะเป็น อ่า รสดี นี่ รสดี ใส่ลงไป ใส่ลงไป <coughs> ใส่ลงไป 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 นะครับ พอรสดีเสร็จปุ๊บ ก็จะเป็นเกลือ เกลือเราอยู่ไหน เกลือ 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 นี่เกลือนะครับ เกลือนี่อย่าไปใส่อย่าเพิ่งไปใส่หลายเลยครับ แล้วแต่ปริมาณน้ำพร้อม คันใส่หลายเอาขึ้นไว้เด้ นะครับก็จะประมาณนี้ นะครับบ่ต้องอย่างมากมาย แล้วผมก็สิใส่สูตรผมก็สิใส่เป็น ซีอิ๊วซอสใส่พร้อมนะครับ อ่าจุบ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 ลงไปเลย ครับ แล้วก็ ต่อไปก็ รอนะครับ รอ ใส่ละฝาหม้อ ปิดฝาไว้ให้น้ำมันเดือด ให้มันเปื่อย เดี๋ยวเราก็ใส่ฝักลงไปนะครับ ครับซ้ำนี่แหละครับ